เรื่องย่อทองประกายแสด 2567 ละครดราม่ารสแซบเรื่องราวของหญิงสาวผู้ทะเยอทะยานใฝ่หาชื่อเสียงเงินตราใช้เหล่าชายหนุ่มเป็นบันไดสู่ชีวิตเลิศหรูที่ฝันไว้นำแสดงโดยใบเฟิร์นพิมชนกออกอากาศตอนแรก 14 สิงหาคมนี้ทางช่องวัน 31 เผยโฉม 7 นางเอกทองดีทองประกายแสด 7 เวอร์ชันรู้จัก9สามีของทองดี ในทองประกายแสดพลิกเส้นทางชีวิตฝุ่นสู่ทองประกาย feedback ละครทองประกายแสด EP 1 ตอนแรก ทองประกายแสด EP 1 ตอนแรกใบเฟิร์นทำถึงเกิน เปิดฉากชีวิตเสงเคร่งของทองดี ทองประกายแสดแรงไม่พักสมงความเข้มข้นเรตติ้งพุ่งต่อเนื่อง รู้หรือไม่ ทองประกายแสดแต่ละเวอร์ชั่นมีผัวไม่เท่ากัน รายละเอียดละครทองประกายแสด 2567 ชื่อเรื่องทองประกายแสด 2567 บทประพันธ์ สุวรรณี สุคนธา บทโทรทัศน์ สร้างสรรค์สันติมณีรัตน์เสธินันท์จริยวิลาสกุล กำกับโดย เอกสิทธิ์ตระกูลเกษมสุข
ผู้ผลิต Change 2561.
ออกอากาศ 14 สิงหาคม 2567 ทางช่องวัน 31 นำแสดงโดย ใบเฟิร์นพิมชนก เจเจตพิพัฒน์ ก้าวจิรายุ สนยุค ทองประกายแสดตอนล่าสุด เรื่องย่อทองประกายแสดตอนที่ 1 เรื่องย่อทองประกายแสดตอนที่ 2 เรื่องย่อทองประกายแสดตอนที่ 3 เรื่องย่อทองประกายแสดตอนที่ 4 เรื่องย่อทองประกายแสดตอนที่ 5 เรื่องย่อทองประกายแสดตอนที่ 6 เรื่องย่อทองประกายแสดตอนที่ 7 เร็วๆนี้ เรื่องย่อทองประกายแสดละครดราม่ารสแซ่บจากช่องวัน 31 ทองประกายแสดเรื่องราวชะตาชีวิตของทองดี หรือทองประกายเด็กสาวที่ถูกรับมาเลี้ยงไม่ได้รับความรักจากครอบครัวในวัยเด็กที่มีฝันถึงชีวิตดีๆในอนาคต เมื่อชีวิตพลิกผัน ต้องเข้าสู่เมืองหลวงเส้นทางชีวิตของทองประกายได้พัวพันกับผู้ชายทองประกายกลายเป็นคนทะเยอทะยานอยากได้อยากมี เพราะปมด้อยที่ทำให้ทองประกายไม่อยากมีชีวิตเหมือนแต่ก่อนด้วยเสน่ห์และหน้าตาทำให้ผู้ชายหลายคนเข้าหาเธอ เธอใช้พวกเขาเหล่านั้นเพื่อเป็นบันไดแห่งชีวิตสู่การเป็นคุณทองประกายที่เลิศหรูและร่ำรวย รายชื่อนักแสดงทองประกายแสด พิมชนกลือวิเศษไพบูลย์รับบท ทองดี จิรายุละอองมณีรับบท พิสุทธิ์ สิทธาสภานุชารับบท วีรชัย ยุคส่งไพศาลรับบท มิตร สมชายเข็มกลัดรับบท บุญ เจตพิพัฒน์ติลพรพัฒน์รับบท มนตรา ปราโมทปาทานรับบท บีที ยุทธนาเปื้องกลางรับบท แดม พสุดบานแย้มรับบท โลม สหรัฐสังคปรีชารับบท ประจักษ์ นักแสดงรับเชิญ เดือนเต็มสาลิตุลรับบท กิม เคนวิสันรับบท พิชัย ณปภาตันตระกูลรับบท ศรีวิไล สุภาพรคำนวณศิลป์รับบท วันนา อัมพาภูสิทธิ์รับบท เอี้ยง ศิรประภาสุขดำรงรับบท ทิพย์ สกุลตลาเทียนไพโรธรับบท จันทรา กันติชาชุมมารับบท มาลี กชกรนิมากรรับบท ฤดี สิรินาสุขันธรัตน์รับบท แยม กฤษอัธเสรีรับบท ไพฑูรย์ มินทิตาวัฒนกุลรับบท ดาว ณัฐริกาธรรมปรีดานันท์รับบท อนง ภัทรพลวัลลภสิริรับบท เบน